สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งอยู่ในครัวนะคะ จะพามาทำซุปค่ะซุปเป็นอาหารเย็นวันนี้นะคะ ที่ประโยชน์เยอะมากๆจริงๆค่ะ แถมทำง่ายด้วยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ แต่ประโยชน์เยอะค่ะ ตามไปดูนะคะ จะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ
วันนี้เจ๊กุ้งจะเข้าครัวทำซุปกะเพรานะคะ ซุปกะเพราค่ะ ส่วนประกอบอย่างแรกเลยก็คือใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราค่ะ ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ใบกะเพราค่ะ ส่วนประกอบที่2ก็คือขิง ใช้แค่2ชิ้นนะคะ ใช้แค่2ชิ้นค่ะ 2ชิ้นนะคะ แล้วส่วนประกอบต่อไปก็คือเกลือค่ะ เกลือนะคะ ใช้ปลายช้อนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมค่ะ แค่นี้เองค่ะ ซุปของเราใช้อุปกรณ์แค่นี้นะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมนะคะ ในกระเทียมเนี่ยเขาบำรุงหัวใจควบคุมความดันนะคะ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อราด้วยต่อต้านเนื้องอกลดไขมันได้ด้วยนะคะ เราผัดเขาให้น้ำมันกระเทียมออกมาเลยค่ะ ทำทานสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ มีประโยชน์มากๆจริงๆ จากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราเนี่ยเราจะนำไปผัดนะคะ ให้น้ำมันของใบกะเพราออกนะคะ ประโยชน์ของเขาก็จะได้ออกมามากๆเลย ในใบกะเพรานะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียไวรัสและหวัดได้ด้วยนะคะ แก้ท้องอืดขับลม ปรับสมดุลของร่างกายด้วยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ในใบกะเพราก็มีวิตามินซี วิตามิน A นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อทำน้ำซุปค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ทำทานสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ ใส่ขิงลงไป2ชิ้นค่ะ ในขิงบำรุงสมองนะคะ บรรเทาอาการแก้ปวดได้ด้วยค่ะ ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะคะ ซุปถ้วยนี้ประโยชน์มากมายจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำทานสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ ปรับสมดุลของร่างกาย มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ในใบกะเพราเขานะคะ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ แบคทีเรีย ไวรัสหวัดนะคะ เราทานซุปถ้วยนี้เนี่ยจะทำให้เราบรรเทาอาการหวัดได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งจะเสิร์ฟคู่กับข้าวผัดนะคะ หอมสดชื่นจริงๆค่ะ วันนี้เสิร์ฟคู่กับข้าวผัดนะคะ เพื่อนๆจ๋าลองทำทานกันดูนะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปของเจ๊กุ้งนะคะ อาหารเย็นเจ๊กุ้งวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะมีตัวขิงด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะ นะคะ มีตัวขิงแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะอยากจะให้เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ ซุปถ้วยนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ ขออนุญาตไปทานแล้วนะคะ ต้องไปทานแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ